หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับทำไมถึงมีอาการปวดมากนะครับ เรามาดูตามวิดีโอนี้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับตัวสีแดงนะครับเป็นตัวอย่างของเจลนะครับที่มันอยู่ในหมอนรองกระดูกเรานะครับบริเวณสีขาวๆตรงนี้คือตัวเนื้อเยื่อหมอนรองกระดูกนะครับ ซึ่งเป็นกระดูกอ่อนเนาะพอเวลาที่มันมีความเสื่อมนะครับ เจลข้างในเนี่ยมันจะไหลออกมานะครับเจลมันเจลมันจะไหลออกมากดทับเส้นประสาทไขสันหลังนะครับ ซึ่งที่เห็นเป็นสีเหลืองๆด้านหลังเนี่ยนะฮะอ่ามันจะเป็นเส้นประสาทไขสันหลัง ซึ่งพอเวลามันโดนกดทับเส้นประสาทปุ๊บเนี่ยคือมันจะปวดมากปวดทรมานนะครับ ปวดร้าวลงขานะครับ เพราะว่าเส้นประสาทเนี่ยมันจะค่อนข้างอ่อนอ่อนโยนมากบอบบางมากนะครับ ส่วนตรงเอวเนี่ยนะครับมันจะเป็นเส้นประสาทหางม้า ซึ่งมันจะควบคุมอวัยวะเราหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นระบบขับถ่ายนะครับ ระบบปัสสาวะนะครับ ระบบสืบพันธุ์นะครับ หรือขาเรานะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยพอเวลาที่เป็นบริเวณเอวแล้วเนี่ยก็จะมีอาการแบบปวดร้าวลงขาบ้าง กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงบ้างนะครับเกิดอาการชา ขับถ่ายลำบาก อั้นปัสสาวะไม่อยู่ หรือผู้ชายบางคนก็สมรรถภาพทางเพศเสื่อมก็มีนะครับ อันเนี้ยมันเกิดจากการที่กระดูกเราอะครับมันเสื่อม แล้วมันเคลื่อนไปกดทับเส้นประสาทนะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาเนี่ยต้องฟื้นฟูให้ตรงจุดสำหรับท่านใดนะครับที่มีอาการแบบที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ ถ้าเราเคยดูแลนะครับมาหลายวิธีแล้วมันไม่ดีขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราแค่รักษาปลายเหตุ นะครับ เราไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุมันจริงๆนะครับ ถ้ามีปัญหาสามารถโทรเข้ามาสอบถามนะครับ หรือสามารถทักเข้ามาในเพจนี้ได้เลยนะครับ เรามีแอดมินนะครับ หรือว่ามีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ให้คำแนะนำในการดูแลฟื้นฟูนะครับ สวัสดีครับ